J Energy Drink แนวใหม่ พร้อมเคียงข้างพิชิตทุกภารกิจ ให้ทุกวันเป็นวันแห่งชัยชนะ
ช่วงวันเลือกวันเลือกตั้งนะคะเราจะสามารถทราบคะแนนเรียลไทม์ได้จากระบบที่สื่อมวลชนรวบรวมกันเองนะคะเพราะว่ากกต.ไม่มีระบบเรียลไทม์ทีนี้ก็เลยจะชวนคุณผู้ชมค่ะร่วมบริจาคระดมอาสาสมัครแสนคนรายงานผลการเลือกตั้งเพราะว่าการรายงานผลการเลือกตั้งเนี่ยมันจะต้องใช้งบประมาณจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะให้อาสาสมัครได้ไปประจำได้ทุกหน่วยเลือกตั้งเพราะหน่วยเลือกตั้งมันมีแบบเยอะมากจริงๆ
ครับ ก็ต้องมีแหละค่าน้ำค่ารถก็ต้องให้เขาหน่อย
เก้าหมื่นห้าพันหน่วยเพราะฉะนั้นถ้าคนประจำ
ใช่
หน่วยละคนเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้รายงานสิ้นสุดนับคะแนนนะ
ค่ะ
เขาอยู่ต่อไป
เขาเขาอยู่รายงานรายการมีการรายงานตลอดเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวเนี้ยเขาต้องการอาสาสมัคร หนึ่งแสนคน
ค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์
นะฮะ
ดี โหวต ดอท คอม สแลช เดอะวอชเชอร์ นะคะ
นะฮะ
สามารถเข้าไปร่วมบริจาคได้นะคะล่าสุดก็มียอดบริจาคเข้ามาอยู่เรื่อยๆวางเป้าหมายการระดมเงินอยู่ที่ สิบสอง ล้านบาท
นะฮะซึ่ง
ครับ
สแกนได้
ตรงนี้สำหรับคนที่เป็นอาสาสมัครเขาจะมีการ training เขาจะว่าเป็น training ผ่านระบบออนไลน์
ฮะ
อืม
ก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับในการที่จะ training เพื่อที่จะรู้ว่าจะต้องไปทำอะไรอะไรยังไงบ้าง
ครับอันนี้คือพูดง่ายว่ากงสีของสื่อเลยช่วยกันทำเรื่องนี้เอ่ออย่ามองแค่ว่ากลไกและเครือข่ายนี้จะจบไปเมื่อการเลือกตั้งหกหกผ่านไปนะผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะต่อยอดไปสู่กลายเป็นกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชนและและสื่อเนี่ยถาวรเช่นแอปตัวนี้มันไม่ได้ใช้ครั้งเดียวทิ้งคุณก็พัฒนาต่อไป
อืม ใช่
สำหรับการรายงานเรียลไทม์กับการเลือกตั้งทุกครั้งได้
อืม
บางทีมันมีเลือกตั้งซ่อมบ้างหรืออะไรบ้างที่
นะฮะ
ฮะ
เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆเราก็สามารถช่วยจับตากันได้ด้วยเนาะ
นะฮะตรงนี้ตรงนี้จะมีผลมากนะใน
ใช่
ค่ะ
การที่จะทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมระดับหนึ่งเลยล่ะ
ฮะ ฮะจริงๆเรื่องแบบนี้มันควรจะเกิดจากกกต.
นะครับ อืม
เช่นกกต.ควรส่งเสริมให้พรรคการเมืองเนี่ยได้มีอาสาสมัครในการไปดูหน่วยเลือกตั้งเพราะว่ามันส่วนได้ส่วนเสียของคุณนี่แต่ว่าพรรคการเมืองเนี่ยเขาไม่กล้าส่งคนไป
อ่ะมีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวก็จะหาว่าไปชักจูงให้คน
เพราะมันมีค่าใช้จ่ายมันจะไปรวมนับรวมอยู่ในค่าใช้จ่ายคิดดูว่าถ้าเกิดเขาส่งหน่วยหนึ่งเนี่ยสักห้าร้อย
ใช่
เอ่อเขตเลือกตั้งหนึ่งเนี่ยห้าร้อยหน่วยเนี่ยตายแล้วค่าจ้าง
ค่ะ
อืม
คนเท่าไหร่
ใช่ไหม
ใช่ไหมมันก็เลยเป็นปัญหาไงเพราะเขาไปนับรวมกับค่าใช้จ่าย
เพราะเอาเขาจริงแล้วถ้าเขาไปนั่งดูก็ให้เขานั่งดูไปสิถูกปะถ้าไปกันทุกพรรคอะมันก็
อืม
ฮะ
ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าทัศนคติคือมอง
ค่ะ
พรรคการเมืองพูดตรงๆนะ เป็นส่วนที่ทำลายประชาธิปไตยในวิธีคิดของเขาอะ
ก็ตอน
ไปแล้วเดี๋ยวโกงไปแล้วชักจูงไปอย่างเงี้ยมัน
ใช่แล้วตอนนี้กกตเองก็ตั้ง War Room e-War Room ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะ
ไม่มี e-volume เขาแค่บอกว่าให้ให้สื่อเนี่ยทำมาแล้วก็โยนให้เขา
เรียก ใช่
เดี๋ยวเขาจะไปเกี่ยวแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเรียลไทม์ให้
อ๋อ อ๋อ e-War Room ของเขาอาจารย์วิโรจน์ทำแบบนี้ตั้งไว้เหมือนแบบจับผิดว่าใครจะทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่า เป็น e-War Room ของกกต
นั่นไง นิสัยอันถาวรจริงๆของกกต
ใช่ไหม
อืมเมื่อวานเขาแถลง
คิดแต่จะจับผิด
นะ
อะไรเงี้ยส่ง
ค่ะ
สรุปก็คือ
เสริมให้ สุจริตไม่ทำ
น้ำหนักก็คืออยู่ที่การจับโกง ส่วนเรื่องของการทำโปร่งใสฮะ
แล้วจับได้ไหม คราวที่แล้วจับได้ไหม
ก็จับไม่ได้ไงโอ้โหพี่
จับใบส้มไงฟาว
อ่าแล้วพี่คิดดูไอ้
อืม
ใบอ่าที่ลำปางอ่ะนานแค่ไหนกว่าพี่จะฟัน
ใช่ อืม
ใช่ไหม
กว่าจะได้ความเป็นธรรมคืนมา
อืม
ค่ะอ่ะ ไปดูกันต่อนะคะ เรื่องของวันนี้ที่มีการสัมภาษณ์แคนดิเดตหรือว่าแกนนำพรรคหลายๆคน หนึ่งในนั้นมีคุณเศรษฐาทวีสินที่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการทำหนังสือลาออกจากทุกตำแหน่งนะคะ ทุกตำแหน่งที่แสนสิริจำกัดมหาชน
อืม
ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจน แล้วก็ไม่ให้มีปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนตามมา
นะฮะใครอย่าแซะนะครับนะเพราะนายกยังอยู่บ้านหลวงของทหารอยู่เลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ส่วนนะครับเพื่อเดินหน้าการเมืองเต็มที่สู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่เนี่ยคุณเศรษฐาระบุนะครับว่าเดี๋ยวไปว่ากันวันนี้ขอเดินหน้านโยบายก่อนและประชาชนเป็นคนตัดสินใจในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้อย่างอื่นค่อยว่ากัน
ค่ะ
และคุณเศรษฐาระบุด้วยนะฮะสิ่งที่หวังที่สุดในตอนนี้คือให้พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์เพื่อจะได้ฟอร์มรัฐบาล
ยังยังไม่พูดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตัวเองเป็นแคนดิเดต เพราะว่าเขาจะเปิดกันพรุ่งนี้แบบชัดเจนชัดเจน
ไม่ไม่แคนดิเดตเป็นอยู่แล้วปัญหามันอยู่ที่ลำดับ
อ๋อ
มันไม่มีลำดับนะ
หนึ่งสองสามไง
ไม่มีจริงๆมันไม่มี
มี ไม่ไม่จริงๆไม่มีแต่เวลาเขาเรียงมาอย่างนั้นนะมันก็ชัดอยู่แล้ว
ฮะ ฮะใครคือตัวจริงอ่ะพูดง่ายๆใครคือตัวจริงแต่
อ่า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 
ใช่ไหม
ว่าก็เข้าใจว่ายังไม่ได้ยื่นกับกกตด้วย
อย่าง
น่าจะ
ก็คือจะยื่นพรุ่งนี้ใช่
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ไหมฮะ
ฮะเพราะว่ามันสมัครได้ถึงวันที่เจ็ดใช่ไหม
พรุ่งนี้
นะฮะแล้วก็สำหรับวันพุธนะครับที่ห้าเมษายนนะฮะเวลา
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาณ ธันเดอร์โดมสเตเดียมนะ พรรคเพื่อไทยจะเตรียมปราศรัยใหญ่คิดใหญ่ทำเป็นนะเพื่อคนไทยทุกคนตอน One Team for All Thais นะหนึ่งทีมเพื่อคนไทยทุกคนโดยจะเป็นการเปิดตัวแคนดิเดตนายกทั้งสามคนจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นะฮะ
เขาดูเงากันเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เราเข้าใจ
คือ
อันนี้
กันแหละค่ะ อันนี้เงา
ใช่เหรอ
อาจารย์ชัยเกษมอ่ะ
ไม่รู้แต่ดูรอบๆนะ ปล่อยนักโทษทางความคิดรัฐธรรมนูญนั่นนู่นนี่
อ่า
มันเป็นงานของอาจารย์ชัยเกษม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่ถามว่า หมอมิ้งทำได้ไหม
แต่เงาไม่ใช่นะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้
อย่าเลยเขาสับขาหลอกตอนที่เป็นเงาสามคนน่ะ
สมศักดิ์ทำได้ไหม
<laughs> ค่ะ
ตอนที่เป็นมีเงาสามคนเนี่ยขวามือยังเป็น
เขาเปลี่ยนแล้วอาจารย์ หรือว่ามันสูงขึ้น
คนเนี้ย
อ่าสูงขึ้น
สูงขึ้น
บางบางคนบอกว่านี่คือหมอชลน่าน
คุณหมอชลน่านใช่
แต่ตอนก่อนหน้านี้ตัวเล็กลงไหมเอ้ยตัวเล็กกว่านี้ไหมเหมือนเขาเปลี่ยนไหมหรือไม่รู้หมิวสังเกตไปเองหรือเปล่าไม่รู้
อ่า นะ
ฮะ
แต่
ก็ต้องไปลุ้นกันก็เป็นกิมมิคที่ดีฮะก็
ค่ะ
แต่ว่าการขายความเป็นทีมเนี่ยผมว่าเนี่ยเป็นการขับเน้นจุด
อืม
แข็ง น่าจะเป็นจุดแข็งที่สุดของเพื่อไทยละนอกจากการทำนโยบายการสร้างนโยบายที่เอ่อเป็นไปได้จริงและตอบสนองกับ
ใช่ใช่
ความต้องการแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าเรื่องความเป็นทีม เป็นเหตุผลไงว่าทำไมนะพรรคเนี่ยถึงทำได้จริง
ค่ะ
อ่าฮะ
นั้นเขาขับเน้นเรื่องจุดแข็งเขาได้ดี
จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราเห็นนะความสำเร็จของไทยรักไทยหรือว่าในรัฐบาลต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยหัวใจมันอยู่ตรงที่
อืม
เขาต้องยิงทุกนโยบายและให้มันฟังก์ชันพร้อมกัน ทีนี้คุณต้องทำงานเป็นทีม ถ้าคุณอยู่ในระบบที่มันมีพรรคเบี้ยหัวแตกมารวมกับคุณเต็มไปหมดเนี่ย มันก็จะทำให้นโยบายมันไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ เพราะต่างคนต่างไปแล้วไม่ยากเลย
อืม
คุณย้อนหันไปดูสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะเห็นชัด สภาวะที่มันไม่มีความเป็นทีมอะต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างขับนโยบายของตัวเอง และมันไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่าไอ้ currency หรือว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวในการทำให้ภาพรวมของรัฐบาลเนี่ยทำงานและตอบสนองต่อประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ต้องยอมรับคุณทักษิณคือ manager ที่เก่ง
อืม
เป็น manager ที่เก่ง และนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นและเขาขับเคลื่อนแบบนี้มาตลอด
คือ คือไม่ได้กลัวอวยนะแต่ก็พยายามจะพูดให้ไม่อวยเนี่ยนะแต่ผมก็ไม่เห็น
โอ้โดนโดนด่าแล้ว
ไม่เห็นพรรคไหนจริงๆไม่เห็นพรรคไหนจริงๆที่ มีความเป็นทีมแบบนี้โอเคมีพรรคที่มีความมีใจมีความมุ่งมั่น
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่เขายังไม่เคยบริหารอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่างก้าวไกลเนี่ยยังไม่เคยบริหารส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ต้องพูดนะฮะเป็นทีมอะไรกันแตกมันเป็นสองพรรค
อืม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ไหมเอ่อไม่ต้องห่วงพลังประชารัฐไม่ต้องพูดไม่มีความเป็นทีมขนาดไหนเนี่ยเอาแค่พลังงานอย่างเดียวเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยอุตมะจะคุยยังไงกับมิ่งขวัญคุยยังไงกับธีร
อืม
อ
ชัยเพราะฉะนั้นื
นะ
ม
เรื่องความเป็นทีมแล้วมันมันมันพูดง่ายถ้าเกิดว่า คือดูองคาพยพนักรบห้องแอร์ทำงานยังไง
อืม
สสในสนามทำงานยังไงทีมสื่อทำงานยังไง กลุ่มเครือข่ายเขาเป็นครอบครัวเพื่อไทยทำงานยังไงกลุ่มคนเสื้อแดงทำงานยังไงเข้ามาประสานกันยังไง ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วบอกเลยว่าอาจจะไม่สมบูรณ์แบบก็ได้อาจจะจะมีเรื่องที่ต้องพัฒนาไปแต่ว่าในลักษณะความเป็นทีมและบูรณาการแล้วส่งเสริม มีมีสิ่งที่คำใหญ่ๆที่ประยุทธ์เคยใช้มาตลอดเช่น vision ยุทธศาสตร์
อืม
นโยบายมาตรการกลไกเครื่องมือแรงสนับสนุนการมีส่วนร่วมผมว่าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ในพรรคเพื่อไทย
อืม
ค่ะอืมอ่ะพรุ่งนี้นะคะเปิดให้ประชาชนเข้าสู่สนามกีฬา Thunderdome Stadium นะคะ สิบหกนาฬิกา สี่โมงเย็นค่ะ แล้วหลังจากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาโอ้เขาจะเดินพรมแดงเข้างานกันเลยนะคะเนี่ย
เอาเหรอ
และหลังจากนั้นค่ะ เริ่มงานปราศัยก็คือ สิบแปดนาฬิกายาวไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเลยค่ะ One Team for All Thais
โอ้โหอันนี้ เขาให้ข้อมูลไหมฮะว่าประชาชนไปได้ไหมหรือว่า
เนี่ย น่าจะเปิดได้ให้เข้าได้นะคะเปิดให้ประชาชนเข้าสู่สนามกีฬาอ่า
เปิดได้ใช่ไหม
อูทันเดอร์โดมมันก็จุได้เยอะ
ก็ไปเชียร์กัน
ใหญ่ไหม
นะ
อืม
โอ้ถือเป็นการปราศัยใหญ่
มันจุได้เยอะนะ
นะ
ฮะ
ดูจำนวนคนไปพรุ่งนี้
ไปไหมพี่ชูวัฒน์ไปไหม
ผมก็คิดจะไปอยู่
จัดรายการหรือเปล่าคะ
อ่า
นั่นน่ะสิ
<laughs> เตือนก่อนเตือนก่อน
วันพุธไม่น่าจะนะ
มันหกโมงไง
เออ
หกโมงอะ
เออ
Talking เนี่ยมีปัญหาละ
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะวันพุธก็วันพุธเป็นเวรใครนะ
น่าจะเป็นพี่เก๋พี่แขกแล้วก็คุณอั๋น
คุณอ่านอ่าพรุ่ง
อือฮึ
อ่า
นี้ใครไม่มีคิวก็ลองไปดูนะคะไปคือ
พี่ชูวัฒน์ไปก็บอกนะ
ไปไหมล่ะ
เคาะหน่อยนะ
เอานัดกันผ่านตรงนี้แล้วละกัน
ฮะ
เออเดี๋ยวเผื่อไปได้เพราะพรุ่งนี้ผมก็หยุด
และ
ครับ
พรรคชาติพัฒนากล้าค่ะก็เคาะในส่วนของแคนดิเดตสามคนนะคะสามคนคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้าคุณกรณ์จาติกวณิชและคุณเทวัญ ลิปตพัลลภคือนั่งแถลงด้วยกันแล้วก็สามคนนี้แหละค่ะที่เป็นแคนดิเดต
และ และประเด็นคือสามคนนี้อยู่ในบัญชีรายชื่อหรือเปล่า
ไม่สองคนไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่ ไม่อยากไปตัดโอกาสน้องๆ
คุณสุวัจน์
สองคน
คุณสุวัจน์
กับคุณกรณ์
ไม่อยู่คืออะไร
บอกอย่างนั้น
ไม่อยู่
แหมอยากไม่อยากตัดโอกาสนะโอกาสมีหรือเปล่าถามก่อน
เอ๊ะคุณคุณเทวัญนี่น่าจะน่าจะอยู่ใช่ไหมคะอยู่เขตหรืออยู่บัญชีรายชื่ออันนี้ไม่แน่ใจขออภัย
นะฮะ อืม
คุณทุวัฒน์คุณเทวันเนี่ยเป็นแคนดิเดตด้วยแน่ๆใช่
นะฮะ
ใช่แต่ว่า
ไหมฮะ
อืม
ลงสสค่ะ
ลงสสเนี่ยเป็นคนเบอร์หนึ่งคือนายแพทย์วรรณรัตน์ชันชาญนุกูล
อืม
เบอร์สองเป็นคุณอรรถวิทย์ลำดับที่สองของปาร์ตี้ลิสต์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณเทวันไม่ได้ ลำดับ สาม สี่เนี่ยไม่แน่ใจว่าอยู่หรือไม่ไม่อยู่นะฮะไม่มีนะฮะ
อาจอาจจะลงที่โคราชหรือเปล่า
นะฮะ โอ้งั้นก็แปลว่าอ่าคนที่เป็นแคนดิเดตด้วยเป็นบัญชีรายชื่อด้วยก็มีมีมีสองท่านละหรือมีท่านเดียว
อืมค่ะ
คนที่เป็นแคนดิเดตด้วยและบัญชีรายชื่อด้วย
ใน
หมายถึงพรรคอื่นหรือว่าพรรคนี้ฮะ
พรรคเนี้ยพรรคเนี้ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ค่ะ
ไม่มีเลยที่เป็นบัญชีรายชื่อ
เฮ้ย ถามจริง
เพราะคุณสุวัจน์กับคุณกรณ์ไม่เอา
ฮะ
ถามจริง
ฮะ
ค่ะ
ก็เราไม่รู้เขาอาจจะไปลงเขต
อันตรายนะ
เขตได้ชัวร์กว่า
อ่า อืมอืม
ใช่ไหมในกรณีที่เป็นศักยภาพแต่ไม่แน่คุณสุวัจน์เนี่ยถ้าไม่เป็นรัฐรัฐมนตรีแล้วก็ไม่เอาแล้วใช่ไหมไม่ทำงานสภาแล้วอะไรเงี้ยคุณกรณ์ก็อาจจะไปหวังช็อตหน้า
นะ
ใช่ไหมก็ตอนนี้ก็สร้างชื่อสร้างชั้นก่อนว่าตัวเองขึ้นไปเทียบชั้นแคนดิเดตนายกแล้ว
อืม
ใช่ไหมหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันใช่ไหมเพราะคุณกรณ์ก็ยังหนุ่มยังแน่น
อืม
เพราะว่าในรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยลำดับหนึ่งก็ยังเป็นเนี่ยนะคุณนายแพทย์วรรณรัตน์ใช่ไหมแล้วคุณอรรถวิทย์ลำดับสองลุ้นว่าคุณอรรถวิทย์จะได้เข้าสภาหรือเปล่า
อืมค่ะ
อืม นะก็น่าจะนะ
แค่นั้น safe zone
เพราะเขาเคาะแล้วมั้งเพราะว่าจริงๆแล้วผมรับรู้มาตลอดว่าคุณอรรถวิทย์น่าจะลงเขตจตุจักรเนี่ยแต่ผมคิดว่าพอมันมีการแบ่งเนี่ย
อ๋อ
โอกาสที่จะชนะเขตก็คงน้อยอ่ะก็คงคิดว่ามาอยู่ตรงนี้น่าจะยังมีโอกาสสูงกว่า
อืมอ๋อนี่ค่ะคุณเทวันลงสมัครที่โคราช
อืม
ลงเขต
ลงเขต
ครับโหโคราชนี่ช้างชนช้างเยอะมาก
ลงเขต
ใช่
นะ
สิบสี่เขตถูกไหมคะ
สิบหก
สิบหกอ่ะสิบหกเพิ่ม
สิบหกก็เป็นจังหวัด
ฮะ
เป็นสิบหก
ใหญ่อ่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ ส่วนคุณอนุทินนะคะหลังจากที่ได้เบอร์มาแล้วก็มีการถามถึงเบอร์นั่นนู่นนี่แต่ว่ามันมี point หนึ่งที่นักข่าวพยายามถามว่าคุณอนุทินคิดเห็นยังไงมีคนปรามาสว่า ปรามาสคุณอนุทินกลับไปเป็นผู้รับเหมาเถอะไม่ต้องมาเล่นการเมืองเออมาจากไหนเนี่ย
ใครเนี่ย ใคร ไม่เคยได้ยินเนาะ
ค่ะคุณ
นะ
นั่นน่ะสิ
นั่นสิคุณ
เออ
มีคนมีคนอาจจะมีคนตะโกนด่าอะไรเงี้ยไหมตะโกนแซวป่ะ
อนุทิน
หมายถึงที่ที่ที่จับวันนี้นะ
อ่าฮะ
โอ้ยใครจะกล้า
ไม่รู้
โน้ไม่น่าจะมีนะหรือแล้วแต่
เออ
แต่ว่ามีคนไปหานะแต่วันนี้มีคนไปหาไม่รู้คนนั้นตะโกนหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้คุณ ฮะ
นะฮะอ๋อพี่ชูไงแต่ไม่ใช่ชูวัฒน์แต่ชูวิทย์หรือเปล่า
คุณชูวิทย์ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ ไม่แน่ใจไม่
อ๋อ
อ่า
แน่ใจ
เป็นไปได้ว่าแต่ก็
นะฮะ
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
อ่ะเขาตอบยังไงคุณอนุทินตอบยังไงคุณอนุทินบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความปรามาสของคนมาตลอดแต่ในที่สุดภูมิใจไทยก็เป็นพรรคที่มีผลงานมากเป็นพรรคที่พูดแล้วทำนโยบายอะไรที่สัญญาไว้กับประชาชนก็ทำได้หมดนะคะพรรคเดียวในระบบที่มั่นใจว่ามีการเติบโตโอ้เติบโตค่ะ
ใช่ไหม อาชีพผู้รับเหมาเป็นอาชีพสุจริตขออย่าไปว่าคนที่มีอาชีพผู้รับเหมาซึ่งประเทศไทยเจริญเติบโตมาได้ทุกวันนี้ ก็เพราะมาจากคนเราที่มีความสามารถในด้านดังกล่าวขออย่าไปดูถูกนะเพราะดีกว่าหลายอาชีพ และเมื่อถามว่าอยากฝากอะไรถึงชาวบุรีรัมย์นั้นเนื่องจากเป็นพื้นที่ฐานเสียงสำคัญของพรรคนะฮะ คุณอนุทินบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเติบโตมาได้เพราะพี่น้องชาวบุรีรัมย์ให้ความไว้วางใจและให้โอกาสได้รับใช้ รวมถึงในอดีตเนี่ยนะฮะหลายจังหวัดที่ทำให้เราสามารถรับใช้ประชาชนได้ทั้งประเทศได้เนี่ยยืนยันว่าไม่ลืมบุญคุณไม่ลืมที่มาและไม่ลืม กำเนิดของพรรคภูมิใจไทยก็คือจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
อืม
ก็บุรีรัมย์ก็เป็นฐานที่มั่นของภูมิใจไทยนะ
นะ
ค่ะ
ครับคุณอนุทินก็พูดให้ถูกก็อาจจะเป็นลูกผู้รับเหมา
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ไปที่คนนี้แล้วกันที่บอกว่าไปเพื่อที่จะไปหาคุณอนุทินโดยเฉพาะอาจจะไม่ได้ไปหาหรอกค่ะแต่ว่าไปเพื่อที่จะแสดงจุดยืนว่าไม่สนับสนุนพรรคนี้ไม่สนับสนุนคนนี้ก็คือคุณชูวิทย์ไปที่เขารับสมัครกันเนี่ยค่ะถือไม้กวาดไปด้วยที่แกถืออยู่นั่นน่ะคือไม้กวาด
อืม นะฮะ <laughs> นะฮะ
เอาไปกวาดความสกปรกแกบอก
นะฮะโดยระหว่างลงพื้นที่นะครับรับสมัครเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อเนี่ยคุณชูวิทย์ก็เดินพบปะพูดคุยนะ กับหัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคการเมืองต่างๆสอบถามถึงแนวทางในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองหนึ่งคุณชูวิทย์กล่าวนะครับมีพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยมอมเมาประชาชนและซื้อขายตัวสสถึงเขตละหกสิบล้านบาทจำนวนแปดสิบห้าคนซึ่งหากได้รับเลือกตั้งเข้าไปแล้วก็จะทำให้บ้านเมืองนั้นล่มจม ทั้งนี้หากข้อมูลนะครับตามที่คุณชูวิทย์พูดมีหลักฐานยืนยันเนี่ยหมายถึงบางพรรคการเมืองจ่ายเงินซื้อสสแปดสิบห้าคนเขตละหกสิบล้านบาทเนี่ยเท่ากับพรรคดังกล่าวมีการใช้เงินในการเลือกตั้งครั้งนี้มากกว่า
โอ้
ห้าพันหนึ่งร้อยล้านบาท
ห้าพันหนึ่งร้อยล้านบาทไม่ใช่น้อยนะคะถ้าจะซื้อถ้าจะดูดกันขนาดนั้นนะ
นะฮะ นะฮะ
เอ้าคุณชูวิทย์เคยเปิดตัวเลขสามหมื่นล้านนะ
อ๋อ
ใช่ไหมห้าห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยล้านนี่แบ่งหารสองแล้วก็ยังหมื่นห้านะเพราะห้า
นะ
อืม
พันยังเหลือเฟือ
นะ
อืม
อ่าแต่ว่าก็เป็นตัวเลขที่อาจจะ เขาเรียกอะไรล่ะเอ่อไม่มีใครจ่ายเป็นก้อนหรอกอันนี้คนที่เชี่ยวชาญคุยกับคนมาเยอะอย่างพี่ถึกเนี่ยบอกเลยเขาไม่จ่ายเป็นก้อนหรอก
ไม่มี แล้วรู้สึกเวลาจ่ายเขาจะจ่ายเป็นเขาเรียกว่าเกรดของตัวสสด้วย
เขาจะผ่อน เกต ด้วยแล้วก็เป็นเฟส
อ่า อ่า
อืม
อ่าเช่นช่วงนี้ก่อนหาเสียง
อืม
ช่วงนี้หาเสียง
อ่า
ช่วงนี้เงินเดือน
แล้วเขาดูนี่ด้วยนะว่าถ้าไม่
อ่า
work เขาก็ถอนนะ
ใช่
อืมแม้จะให้ไปแล้วก็ตาม
นี่ไม่ได้หมายถึงแค่ภูมิใจไทยนะหมายหมายถึงว่าข่าวที่มันออก
ไม่ไม่ไม่เขาจะให้เป็นก้อนก้อนก้อนเล็ก
ข่าวที่มันออกมาเนี่ยหลายๆพรรคก็จะใช้แบบนี้
ๆอืม
ค่ะ
คือคือการจ่ายเงินก็มีศิลปะการรับเงินก็มีศิลปะฮะมันไม่ใช่จ่ายกันตรงๆ
มัน
นะ
ทื่อๆ
มันเป็นวงเวียนวัฏจักรของของนักการเมืองไหมคะอย่างนี้โดยปกติ
ไม่หรอกบางพรรคไม่
บางพรรคไม่
อ่าผมคิดว่าบางพรรคไม่ได้ใช้ระบบนี้
อืม
อืม
บางพรรคเนี่ย คุณการันตีได้ว่าคุณหาเสียงและชนะแน่
อืม
อืม
เพราะว่าผลงานในอดีตเครดิตอะไรเงี้ยหรือ
ค่ะ
อืม
คุณการันตีได้คุณจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยก็
อ่าอุดมการณ์มาเป็นจุดขายอย่างนี้
ฮะ แตกต่างกันไป
อืม
อืมค่ะ
มีพรรคกระแสพรรคกระสุนพรรคกระสือก็เดี๋ยวก็คงตายไป
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าคุณชูวิทย์ก็เรียกว่าเกาะไม่ปล่อยนะคะก็เดินหน้า ดำเนินการในเรื่องที่ตัวเองต้องการทำไปเรื่อยๆนะคะก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์ประกาศด้วยว่าเดี๋ยว ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยจะไปเยือนสนาม True Stadium ในเกมที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนแข้งเทพ True Bangkok United วันอังคารที่ สี่ เมษายนนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเห็นว่ายกเลิกไม่ไป
นะฮะ
อืม
แหม
โอ้โหนั้นมันล่อเป้าไป
จะจะไม่ปลอดภัยนะ
เออ
มันไม่
ใช่
ใช่ไปถิ่นก็ไม่
ปลอดภัยอะดิ
ฮะ
ไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะดีนะคะคุณ
นะฮะ นะ
มัน
ชูวิทย์
อาจจะโอเคมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของคุณชูวิทย์แต่มันก็ก้ำกึ่งกับการยั่วยุอะนะ
อืม
อ่าค่ะ
อืม
นะผมว่าประมาณนี้โอเค
ฮะ
อืม
ก็มาแสดงเชิงสัญลักษณ์ในพื้นที่แบบนี้คงไม่มีปัญหาผมว่าตรงนั้นผมเกรงว่าเดี๋ยวจะ มันทั้งเสียบรรยากาศแล้วก็จะไม่ปลอดภัยด้วย
แต่ว่าวันนี้ก็ดูหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าอยู่พอสมควรเพราะจริงๆก็เฉียดกันไปไม่เท่าไหร่เองนะคะใช่ใช่
เอาล่ะฮะ นะ
ค่ะ
คือคือครั้งนึงครั้งนี้เป็นการครั้งเลือกตั้งที่ผมคิดว่าทุกพรรคเนี่ยหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้านะ
ค่ะ
อืม
เอ่อแม้ว่าวันที่ปะทะกันมีการปะทะกันที่พลังประชารัฐเนี่ยฮะที่ตะวันแบมไป
อืม
ยื่นข้อเรียกร้องใช่ไหมฮะแล้วก็รณรงค์แล้วก็มีการทำร้ายมีวัยรุ่นมาทำร้ายแต่ผมว่าโดยโดยพรรคเนี่ยเขาพยายามจะทำให้เรื่องนี้ ไม่เกิดขึ้นอีก
นะ ทุกคนพูดเป็นแนวเดียวกันหมดเพราะผมคิดว่า
ทุกคน
ก็เรียกอะไรนะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่และเท่าที่ดูแล้วเนี่ยผมว่าเป็นกังวลกันทุกฝ่ายเลยเรื่องเนี้ย
มีโอกาส ฮะ
อืมค่ะ
อืม
อ่ะคุณธรรมนัสที่เราคุยกันเบรกที่แล้วว่าคุณธรรมนัสลงที่ไหนวันนี้ค่ะเป็นวันที่สองของการรับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนะคะคุณธรรมนัสอยู่ที่พะเยาค่ะซึ่งไปที่อาคารสโมสรเทศบาลเมืองพะเยานะคะก็ไปสมัครสสเขตค่ะคุณธรรมนัสลงสมัครเขตหนึ่งของพะเยานะคะเขตสองเป็นคุณอนุรัตน์ตันบรรจงเขตสามคุณจีรเดชศรีวิราชน่าแปลกมากได้เบอร์หกทั้งสาม
อืม หรือเขาดีล
เขาไม่
คน
กันหรือเปล่า
ได้แปลกฮะ
เขาดีลกันใช่ไหม
เขา ไม่ใช่ฮะ
เขาเขายื้อ
ยังไงฮะ
เขาสมัครทีหลัง
อา
ทุกพ่รรคไปสมัครครบแล้ว
อ๋อได้กันหมดแล้ว
ห้าเบอร์หมดแล้ว
เหลือแต่ อ๋อโอเค
อ่า
ต่างพรรคแต่ละคนคนละเบอร์เขาไป
เข้าใจแล้ว
อ๋อ
ทีหลังได้เบอร์หก
เพราะเห็นมีจังหวัดหนึ่งเขาตกลงกันใช่ไหม
ตั้งใจ
ตั้งใจ
มีจังหวัดหนึ่งเขาตกลงกันเอง
ใช่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันผิดกฎป่ะนะ
มันทำได้หรือเปล่าเออ
เอ๊ะเข้าใจว่าทำได้ค่ะเข้าใจว่าทำได้
ทำ แล้วถ้าทำได้นะทำไมไม่ทำแบบนี้กันนะดัดหลังกกต
ถูกต้องผมว่า
เออ
ทุกจังหวัดเนี่ยจะเห็นแล้วว่าเฮ้ย คืออย่างมากคุณก็จับเบอร์ใช่ไหมให้ตัวแทนเขตหนึ่งจับเบอร์แต่ในเบอร์นั้นอ่ะจังหวัดนั้นควรจะได้หมดพร้อมกันเบอร์เดียวกันอะไรเงี้ยมันจะช่วยให้การเลือกตั้งรณรงค์มันดีกว่าทุกฝ่ายถูกไหม
อืม อืม ใช่ไหม
อืม
ต่อให้คุณได้เบอร์สิบสาม ได้เบอร์เดียวกันมันก็ยังหาเสียงง่ายกว่าคละเบอร์
ใช่
อืม
อืม
ผมว่าไอเดียนี้ดีถ้าไม่ผิดกฎนะ
อืมถ้าทำได้ก็ทำไป
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดค่ะ
เลือกตั้งครั้งหน้านี่อาจจะต้องตกลงกันแบบนี้ถ้าแก้รัฐธรรมนูญไม่ทันแก้ระบบเลือกตั้งไม่ทันแต่
นะ นะฮะ
ค่ะ
มันมีรูปอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออันนั้นเฮงเลย
นะฮะ
เพชรบุรี
อ่ะ
จับได้เบอร์เจ็ดสามเขตเลย
โอ้โห
อ๋ออันนั้นจับได้เองอ๋อค่ะ
ประชาธิปัตย์ จับได้เองอันนั้นเหมือนหวยถูก
อืม
ถูกหวยตอง
<laughs> อ่าผู้สมัครสส
จริงเหรอ <laughs>
ค่ะ ในส่วนของผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อหนึ่งในห้าโควต้าของจังหวัดพะเยานะคะก็นี่แหละค่ะเป็นภรรยาของคุณธรรมนัสนะคะคุณ
อืม
ธนพรศรีวิลาศนะคะในฐานะที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่สิบหกของพลังประชารัฐหลังจากสมัครได้เบอร์แล้วผู้สมัครก็ออกมาพบกองเชียร์ร้อยเอกธรรมนัสก้มลงกราบเท้านายอินจันทร์พรหมเผ่าคุณพ่อนะคะที่มาให้กำลังใจด้วยนะคะ
นะฮะร้อยธรรมนัสนะครับก็กล่าวว่าวันนี้ถือเป็นวันดีของพรรคพลังประชารัฐทั้งสามเขตนอกจากนี้ยังมีผู้สมัครบัญชีรายชื่ออีกห้าคนถือว่าปีหกหกเป็นโอกาสดีของพี่น้องประชาชนชาวพะเยาที่มีผู้สมัครทั้งสามเขตและบัญชีรายชื่ออีกห้าคนรวมเป็นแปดคนที่จะเข้ามารับใช้ชาวพะเยา
คนพะเยาห้าคนได้เข้าไปอยู่ในอันดับ
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์รวม
ปาร์ตี้ลิสต์
นะ
ถึงภรรยาคุณธรรมนัสด้วย
อืม
คือจุ๊บจิบ
นะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าคุณธรรมนัสลงเขต
ก็หวังยกเขตหวังยกเขต
นะ
ใช่
ก็ strategy ดีนะ
ยกจังหวัดอืม
ยกเขตปั๊บก็เอาสองใบ
อืม
นะฮะแล้วก็ไปดันคนอื่นในปาร์ตี้ลิสต์คือไม่ต้องเผื่อใจ
ค่ะ
นะ
ฮะแต่ว่าบารมีคุณธรรมนัสไม่ใช่แค่พะเยา ใช่ไหมเราก็รู้
ก็เป็นภาคเหนือ
ในย่านนั้นทั้งหมดเนี่ยคุณธรรมนัสเดินสายมาเยอะ
ค่ะอ่ะไปดูบารมีคุณสุชาติชมกลิ่นหน่อยนะคะว่าตอนนี้บารมีเป็นยังไงใจชื้นหรือยังที่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ห้า
ทำไมแกเสียวๆเหรอแกไม่รู้เลยว่าแกอยู่อันดับไหน
ตอนแรกมีข่าวว่าคุณธนกรกับคุณสุชาติแบบ ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ลำดับที่เท่าไหร่จนถึงตอนเย็นจนถึงเปิดเนี่ยค่ะก็คงตุ้มๆต่อมๆพอสมควร
เอาเหรอ นะ
เมื่อวานประยุทธ์เพิ่งกลับไปประชุมไง
อืมไป
อ๋อ
เมื่อวานบอก
เคลียร์
เพราะเมื่อเช้าเห็นสัมภาษณ์ก่อนเปิดก็ผมเห็นคุณสุชาติเนี่ยคุยกับน้องกายนี่คือ แบบขึงขังมากเลยนะ
ขึงขัง อื ม
ครึ่งขังอะไรแล้วกล้าจริงไปลงเขตดิ
ก็ไม่กล้าไง
หลีกทางอะไรอย่างนี้ละมั้งคะ
นะเขาบอกเขาเป็นรัฐมนตรีดูคนทั้งประเทศมาแล้วถ้าเขาลงเขตเขาก็ช่วยได้แต่คนในเขต
อ๋
อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีนี่เขาจะได้ช่วยทั้งประเทศอ่า
อ ค่ะ ชอบประโยคนี้ที่คุณสุชาติให้สัมภาษณ์มากเลยบอกว่าแม้จะมีใครถามว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นเหวหรือทางมืดแต่ตนเองมองว่าต้องมาก่อนมาเป็นเพื่อนพลเอกประยุทธ์จะไปด้วยกัน
นี่
ไปถึงลงเหวกับทางมืดด้วยกันเหรอ
นะ
แล้ววันหน้าค่อยสว่างไปเองที่มองเห็นเป็นเหวลึกก็จะค่อยๆตื้นขึ้น
ไม่ถามว่ามันมีอนาคตด้วยเหรอถ้ารอบนี้พลเอกประยุทธ์แพ้พลเอกประยุทธ์ก็ลอยลำกลับบ้านไปเลี้ยงไอ้หมีแล้วไง
ฮะ
แล้วถามว่าคุณสุชาติจะทำยังไงในดงอดีตประชาธิปัตย์ที่อยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติ คุณจะเหลือราคาอะไร
หาย
หาย
หายแน่นอนหายไปจากหน้าการเมืองเลย
อืม
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ประยุทธ์เนี่ยหายแน่
ไม่แน่นะรอบหน้ามาอยู่เพื่อไทยเปล่า
วาย <laughs> มาอยู่กับคุณสนธยาคุณปลื้มค่ะ
เออ
โอ้โหอันนั้นมันต้องเคลียร์ใจกันเยอะมาก
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะ
ฮะ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่เนี่ยคุณสุชาติบอกว่ามีความสูสีกันนะคะมีผลงานพอๆกันด้วยหมายถึงกับบ้านใหญ่กับของคุณสนธยาคุณปลื้มนั่นเอง
อืม แต่แกบอกเลือกอดีตก็ได้แบบเดิมๆนะ
อืม
ใช่ใช่เรื่องเหมือนเลือกใช่
มีคนมาแนะนำสิ่งใหม่ก็ต้องทดลอง
ก็อยู่มาแปดปีแล้วนี่
นะฮะ
เมื่อมีคนแนะนำสิ่งใหม่ก็ต้องทดลองเปรียบเหมือนการเปลี่ยนรสชาติไอติมที่มีคนแนะนำรสชาติใหม่ๆพร้อมมั่นใจสิบเขตชลบุรีจะคว้าชัยชนะได้อย่างแน่นอน
นะฮะในส่วนของสสแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นนะครับคุณสุชาติมั่นใจตนในฐานะคนเก่งคณิตศาสตร์และสถิติเมื่อคำนวณฐานเสียงจากการเลือกตั้งปีหกสองคะแนนนิยมพลเอกประยุทธ์ ได้ราวแปดล้านเสียงเชื่อว่าคะแนนนั้นอาจจะหายไปบ้างเพราะมีการแตกไปหลายพรรคนะฮะคาดว่ามารอบนี้น่าจะได้หกล้านเสียงหากคำนวณด้วย สามแสนห้าหมื่น ที่จะได้สสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนก็จะมีคนครับปาร์ตี้ลิสต์เข้าสภาได้สิบห้าคน
อืม
นะ
ก็ก็ขออวยพรแล้วกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเอ่อทำไมเราหวั่นใจกับสุชาติเฮงซึ่งอยู่ลำดับห้าของรวมไทยสร้างชาติแต่เรารู้สึกว่ามั่นใจกับสนธยาคุณปลื้มอันดับที่เก้าสิบเก้าไง
ก็ลองไปวัดกันดูนะคะสำหรับคนในพื้นที่เดี๋ยวพักกันอีกครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ายังมีการอขอคะแนนสสเขตกันนะคะแล้วก็มีเรื่องอ้อเกณฑ์ทหารค่ะก็มีสีสันพอสมควรนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
คำว่าไม่รู้เนี่ยไม่รู้จริงๆนะใจบันดาลแรงครับ
ท่านต้องการคนยังไงครับเราต้องการคนที่ทำได้ครับ
ขอให้เลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ได้ไหมคะ
เลือกพรรคอะไร เลือกพรรคอะไร
เลือกตั้งครั้งนี้คือการเดิมพันชะตาชีวิต หกสิบห้า ล้านคน
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
พบช่วงพิเศษ Your Vote Matters สองพันยี่สิบสาม เจาะลึกรายเขตใครอยู่ใครไปบ้านใหญ่บ้านใหม่
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต้องเป็นนายก
ไม่ยกเลิกหนึ่งร้อยสิบสอง
จับมือกับลุงป้อมไหมไม่จับเพื่อไทยพรรคเดียว
ตามติดเวทีปราศัยนโยบายพรรคไหนโดนใจใครจะได้จัดตั้งรัฐบาลเกาะติดรายงานตั้งแต่ก่อนเปิดหีบจนรู้ผลคะแนนสุดท้ายกับพิธีกรข่าวมืออาชีพนักวิเคราะห์และทีมข่าวภาคสนาม
เอ๊ะถ้าเรามีสี่ร้อยคนเนี่ยมานั่งในสภาทำไงวะเนี่ย
ย่อยยับจนไม่รู้จะย่อยยับยังไง
ทุกแพลตฟอร์ม